สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระรูปหล่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมไม่ทราบว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ออกที่วัดไหนนะครับ แล้วก็ออกปีไหน แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าพระรูปหล่อพิมพ์นี้เป็นพระแท้ในวันนี้ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน นะครับ ว่าผมมีหลักในการพิจารณาพระองค์นี้อย่างไร ทำไมจึงบอกว่าเป็นพระแท้นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ มีที่บ้านหรือว่าไปพบเจอตามสนามพระนะครับ จะได้เช่าหากันอย่างสบายใจนะครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมพิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ เพราะว่าลักษณะของพิมพ์นะครับ ของพระองค์นี้นะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่เหมือนกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ จึงเชื่อได้ว่าพระองค์นี้ไม่ได้เกิดจากการถอดอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ได้เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ แต่เป็นพระที่ผู้สร้างนะครับ จงใจปั้นหุ่นเทียน แต่งหุ่นเทียนขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อแจกในงานบุญ งานใดงานหนึ่ง วาระใดวาระหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อว่าพระองค์นี้น่าจะสร้างขึ้นราวๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเนื้อพระนะครับมีความใหม่นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะ ใหม่ยังไงนะครับ เพราะว่าตามซอกยังมีคราบต่างๆติด ผมต้องบอกว่าคราบพวกนี้เป็นคราบที่เกิดจากการทำเก่านะครับ ไม่ใช่คราบที่เก่าโดยธรรมชาตินะครับ เป็นพระแต่งเก่านั่นเองนะครับผม ครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาเรื่องพิมพ์กันนะครับ พิมพ์ของพระองค์นี้ที่ผมบอกว่ามีลักษณะเฉพาะตัวเนี่ย ผมว่าเพื่อนๆที่เล่นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมเนี่ยแยกออกอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับ จดจำไว้นะครับว่าพระรูปหล่อ รูปหล่อแบบนี้ที่ผมถือเนี่ย ไม่เหมือนกับพิมพ์ขี้ตาแล้วก็พิมพ์นิยมเลยนะครับ เพราะว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เขาก็จะมีเนื้อเกินนะครับ บริเวณ อ่า ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับ คล้ายๆกับขี้ตานะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย เขาก็จะมีลักษณะหน้าตาเขาอะเฉพาะแตกต่างจาก พิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยพระพิมพ์นี้หน้าตานะครับ มีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ การวางมือนะครับ บริเวณนิ้วชี้เนี่ย เนี่ย เขาจะไม่ผสานกันนะครับ จะไม่อยู่ใน แนวเดียวกันนะครับ แต่ว่า จะ วางซ้อนทับกันอยู่นะครับ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ เนี่ยพิมพ์เขามีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่พระแท้ทำใหม่นะครับ ก็เป็นพระเก๊อุปโลกพิมพ์ขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพระพิมพ์นี้เป็นพระแท้นะครับทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่พระเก๊อุปโลก เหตุที่ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นพระเก๊ที่เป็นพระเก๊หลวงพ่อเงินนะครับ ที่อุปโลกพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย จะ จะมีลักษณะที่ไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาพระหลวงพ่อเงินเนี่ยไปติดกับ รูปสัตว์ต่างๆนะครับ หรือว่าไปติดกับ ด้ามด้ามกริชนะครับ หรือว่าด้ามมีดหมออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจะทำให้พิสดารเลยนะครับ จะไม่ได้เป็นพิมพ์ลอยองค์แบบนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าพระเก๊พิมพ์ลอยองค์ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่เป็นพระอุปโลกมีไหมมีนะครับ เดี๋ยวในโอกาสหน้าถ้าผมพบเจอชิ้นงานนะครับ แล้วก็ พบเจอชิ้นงานเนี่ยผมก็จะเช่าหามานะครับ เพื่อที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ ครับ และทีนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกพระองค์นี้เป็น พระพิมพ์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวไม่ได้ถอดมาจากพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นพระแท้ทำใหม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะแจกในปีไหนวาระใดอันเนี้ย หรือออกที่วัดใดเราไม่ทราบนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านทราบอยู่แล้วล่ะ นะครับ ท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แล้วก็ตั้งแต่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่นะครับ หรือว่าหลังมรณภาพไปหรือจนถึงปัจจุบันเนี่ย วัดต่างๆในจังหวัดพิจิตรหรือว่าหลายๆวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ได้ อาศัยบารมีองค์หลวงพ่อเงินเนี่ย สร้างรูปหล่อแทนองค์ท่านขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแบบ ให้ผู้ที่เคารพศรัทธาเนี่ยมาเช่าหาบูชากันนะครับ เพื่อที่จะนำเงินปัจจัยต่างๆนะครับ ไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างถาวรวัตถุต่างๆนะครับ ในเขตของวัดนะครับ ทำให้นะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หรือว่าว่าหรือว่าวัตถุมงคล ที่มีรูปหลวงพ่อเงินนะครับ มีออกมาหลายยุคหลายสมัยแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับ หลายๆวัดในจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็อาศัยบารมีองค์หลวงพ่อเงินออกแทบทุกปีเลยนะครับ ออกพระเครื่องรูปหลวงพ่อเงินเนี่ยแทบทุกปีเลยนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้นะครับทำให้พระ ที่เป็นรูปหลวงพ่อเงินเนี่ย มีออกหลายวัดมากนะครับ แต่ว่าที่วงการเล่นหากันจริงๆนะครับ ก็จะเล่นหากันเฉพาะที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมนะครับ หรือว่าจะออกที่วัดห้วยเขนนะครับ ที่ทางวงการนะครับเพิ่งมาให้การยอมรับมาใน เมื่อไม่กี่สิบปีนี้เองนะครับ ครับ แล้วก็กลับมาดูพระองค์นี้กันนะครับ ครับ ทีนี้นะครับพิมพ์ของพระองค์นี้นะครับมีลักษณะเฉพาะตัวแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆลองมาพิจารณา โลหะนะครับเนี่ยโลหะแบบนี้นะครับเป็นพระใหม่นะครับผมอยากให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับ เป็นพระใหม่เลยไม่ใช่พระเก่านะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นมาเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ ช่อชนวนเนี่ย ก้านชนวนเนี่ย ตรงเนี้ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมไม่ว่า A หรือ B ถ้ายิ่งกลมยิ่งเก๊นะครับแต่ในของพระใหม่เนี่ย คือเขาจะเป็นกลมอย่างนี้นะครับเพราะว่าหุ่นเทียนเนี่ยเขาเกิดจากการฉีดแว็กนะครับฉีดแว็กนะครับ เนี่ย มันจะกลมแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มีคีบนะครับมีคีบ เนี่ยอย่างเงี้ยคือพระใหม่นะครับซึ่งพระใหม่อย่างที่ผมบอกเนี่ยพระใหม่ถ้าไม่ใช่พระเกอุปโลกก็เป็นพระแท้ทำใหม่ นะครับ เนี่ยการตัดก้นแบบนี้ที่ผมบอกว่าการตัดก้นในลักษณะเนี้ยเป็นการตัดก้นที่เกิดขึ้นในพระแท้นะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้เทียบอีกองค์องค์นี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับพระองค์เนี้ยเอ่อผมทำคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าปกให้ดู เนี่ยนะครับหน้าปกคลิปนี้ นะครับ ซึ่งพระองค์เนี้ยนะครับเอ่อก้นเนี่ยเขาทำสวยมากเลยนะครับค่อนข้างไปทางพระแท้นะครับแต่ด้วยพิมพ์เนี่ยมีความ แปลกแตกต่างนะครับไม่เหมือนกับ พระหลวงพ่อเงินทั่วไปเนี่ยก็ ถ้าไม่ใช่พระแท้ทำใหม่ก็เป็นพระเก๊อุปโลกพิมพ์เลยนะครับแต่ว่าเป็นงานฝีมือเลยแหละเพราะว่าก้นเขาทำดีนะครับซึ่งก้นพระแท้จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือก้นพระแท้นะครับให้เพื่อนๆดู นะครับ อย่างนี้ก้นพระแท้ที่เกิดขึ้นในพระใหม่นะครับ พระใหม่นะครับ ถ้าเป็น พิมพ์นิยมนะครับยังไม่ใช่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมยังไม่ใช่นะครับ อย่างเงี้ยก้นพระแท้ นะครับ จุดตายหลวงพ่อเงินเนี่ยผมไม่รู้นะเพื่อนๆคนไหนดูตรงไหนนะโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าเป็นอ่าพระที่ที่วงการเล่นหากันนะผมจะดูที่ก้นเลย เนี่ยเพราะธรรมชาติของพระแท้พระเก๊เนี่ยดูก้นได้ง่ายมากนะครับ เนี่ยก้นอย่างเงี้ยคือพระแท้พระใหม่นะครับผม ทีนี้ เรามาดูกันว่า ลักษณะของผิวเนี่ยเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นพระอาจจะแบบอาจจะคิดว่าเฮ้ยพระ พระเก่าแบบนี้พระเก่าไม่ใช่เก่านะครับเป็นพระทำเก่า เก่าเทียมนะครับแบบนี้คือเขาชุบน้ำยามานะครับ ชุบน้ำยาทำเก่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยทำเก่านะครับ สนิมเขียวที่ขึ้นนวลๆอย่างเงี้ย เนี่ย ให้ให้เพื่อนๆดูธรรมชาติไว้ ซึ่งน้ำยาทำเก่านะครับ ที่ปรากฏอยู่ บนองค์พระแบบนี้เกิดขึ้นได้ได้ทั้ง พระเก๊นะครับ หรือพระใหม่ นะครับ ที่เขาแต่งเก่านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ที่แจกในงานพระป่าหลายๆหลายๆรุ่นนะครับ เราก็จะเห็น เราก็จะเห็นเนื้อหาแบบนี้ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาไว้ เพราะว่า ใช้สามารถใช้ดูหลวงพ่อเงินองค์อื่นๆได้นะครับ เนี่ยก็ให้พิจารณาไว้นะครับ ให้ให้จดจำไว้นะครับ อย่างเงี้ยเป็นงานแต่งเก่า เพื่อนๆนะครับ อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใน YouTube นะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำว่าน้ำยาแต่งเก่านะครับ แล้วก็ลองดูบางช่องเขาจะมี เอ่อมาชุบน้ำยาให้ดูเลยนะครับ เอารูปหล่อทองแดงเนี่ยมาชุบน้ำยาให้ดูเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นสนิมเขียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆบางท่านงงอีกว่า เอ๊ะ เอ้า อันนี้ไม่ใช่ทองแดงเนี่ยทำไมขึ้นสนิมเขียว คือทองเหลืองนะครับ เป็นโลหะผสมนะครับ โดยมีองค์ประกอบหลักเนี่ยก็จะเป็นทองแดงผสมสังกะสีนะครับ เพราะฉะนั้นโลหะอะไรก็แล้วแต่ที่มีทองแดงเป็นส่วนผสมเนี่ย การที่จะขึ้นสนิมเขียวได้ไม่แปลกนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผม อ่ะ นี่ ให้จดจำไว้นะครับ แบบนี้ คาบคาบสนิม แบบนี้ ที่เหมือนมาโปะ แบบนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้มีการกัดกร่อน บนผิวพระนะครับ เป็นคราบสีเขียวๆนวลๆนะครับ สีเขียวอ่อนนวลๆเคลือบๆ อย่างเงี้ยคืองานแต่งเก่านะครับ อ่า แล้วที่บ่งบอกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าพระองค์เนี้ยเป็น อ่า พระ ใช้กรรมวิธีการหล่อแบบใหม่นะครับ ไม่ใช่หล่อโบราณนะครับ เพราะถ้าหล่อโบบะ หล่อโบราณเนี่ยมัน มันจะมีคราบดินติดอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้หล่อแบบใหม่นะครับ นอกจากเราจะดู ช่อชนวนนะครับ สังเกตที่รอยก้านชนวนช่อชนวน ว่ามันมีความกลม มันมี ครีบ เนี่ยมันมีครีบอย่างเงี้ย แล้วนะครับ นอกจากจะสังเกตจุดนี้แล้วนะครับ เราก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ไอเนี่ย สีขาวๆเนี่ย สีขาวๆนี่คือปูนนะครับ ปูน เพื่อนๆจดจำไว้เลยนะครับ พระรูปหล่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ของแท้นะครับ ของแท้สร้างในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพัน เอ่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าเนี่ย พระในยุคโบราณเนี่ยเขาจะใช้กรรมวิธีการหล่อแบบโบราณนะครับเขาจะใช้ดินเนี่ยมาพอกหุ่นเทียนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่หล่อพระออกมาบางทีดินมันจะติดตามซอกอย่างนั้นน่ะ ก็โดยส่วนใหญ่เป็นพระแท้นะครับแต่ถามว่าพระเก๊ทำได้ไหมทำได้ถ้าเขาใช้ดินมาพอกหุ่นนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าพระสมัยใหม่หรือว่าพระเก๊ ทำเลียนแบบพระเก่าเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เขาไม่ได้ เขาไม่ค่อยใช้ดินมาพอกหรอกครับ หุ่นพวกนี้เขาจะใช้ปูนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปเจอ ปูนติดอยู่ตามซอกแบบนี้ บอกได้เลยว่าเป็นพระ หล่อใหม่ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่หล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อใหม่ทำใหม่ทั้งนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้านะครับผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่นะครับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางประเภทต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆครับ